ในลำดับต่อไปนี้ จะเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ จุดเทียนมหามงคล เทียนคู่บารมี เทียนวิปัสสีอิติปิโส 108 เทียนอริยสัจสี่ ซึ่งเจ้าภาพเทียนแต่ละเล่ม เป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา รับเป็นเจ้าภาพเทียนมหามงคล ที่ใช้จุดในงานพิธีพุทธาภิเษก สมโภชพระพุทธไสยาสน์ลือชามหาลาภ ณ วัดอำนาจ บ้านอำนาจ ตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเทียนทั้งหมดนี้ เมื่อจุดแล้วจะส่องแสงสว่างไสวรุ่งโรจน์ตลอดราตรี ลำดับต่อไปนี้ เจริญพรเชิญเจ้าภาพเทียนแต่ละเล่มประจำต้นเทียนของตน ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ให้เป็นมหากุศลจิต เพื่อเพิ่มพลังแห่งบุญ แล้วอธิษฐานจิตว่า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้ามีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย รับเป็นเจ้าภาพเทียนที่ใช้จุดในงานพิธีพุทธาภิเษกตลอดคืนนี้ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว จงเจริญรุ่งเรืองโชติช่วงสว่างไสว ดุจแสงเทียนที่สาดส่องออกจากต้นเทียนนี้ ขึ้นชื่อว่าความขาดแคลนด้วยโภคทรัพย์ โรคาพาธ ภัยพิบัติทั้งปวง ขออย่าบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ขอเหล่าเทพเทวาทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พระแม่ธรณีที่สิงสถิตอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ จงรับรู้และเป็นสักขีพยานในการทำบุญครั้งนี้กับข้าพเจ้า พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ แล้วตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ให้จิตของเราเต็มไปด้วยพลังแห่งบุญ แล้วน้อมจิตไปตามความหมายของเทียนแต่ละเล่ม เล่มเทียนคู่บารมี วิปัสสี อิติปิโส 108 อริยสัจสี่ ดิถีฤกษ์ เทียนชัยเบิกสวงฟ้าพุทธาสวรรค์ ด้วยเปลวทองรุ่งโรจน์โชติอนันต์ ยุติธรรมบริสุทธิ์ผุดผ่องงาม จิตเต็มเปี่ยมพรหมวิหารสี่เป็นที่ตั้ง ทรงพลังดุจดังดาวแสงวาวหวาม เมตตากรุณาสง่างาม เรืองอร่ามซื่อสุจริตนิมิตดี เจ้าภาพเทียนมีจิตใจใสสะอาด มาแต่ชาติปางเก่าที่เล่านี้ จะพบแต่ความวิวัฒน์สวัสดี วิบัติศรีเทียนทองผ่องอำไพ ประกอบกิจการงานก้าวหน้า โชคนำพาปรากฏงามสดใส มั่งมีทรัพย์บารมีบุญหนุนนำไป สุขฤทัยอานิสงส์ทานเป็นการบุญ ปฏิบัติตามหลักธรรมสัมมาพุทธ ใจผ่องผุดล้ำเลิศประเสริฐศรี เจ้าภาพเทียนหากเป็นอิสตรี บารมีดุจอย่างนางพญา บริวารมากมายทั้งชายหญิง ได้ทุกสิ่งดังมุ่งมาดปรารถนา เจ้าภาพเทียนเป็นบุรุษดุจพญา มีมนตรามากมีบริวาร ทั้งอำนาจวาสนานำพาส่ง จะมั่นคงสินทรัพย์นับเศรษฐี เจริญรุ่งก้าวหน้าโชคทวี สุขสดศรีเกษมสันต์นิรันดร์เทอญ เจริญพรเชิญเจ้าภาพเทียน จุดเทียนได้ ณ บัดนี้ ขออำนาจแห่งผลบุญช่วยหนุนส่ง ให้มั่นคงวัฒนาอย่าลาไหล เจ้าภาพเทียนทุกเล่มเปรมปรีชัย สุขสดใสก้าวหน้าสถาพร ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ช่วยป้องกันอภิบาลท่านทั้งหลาย แคล้วทุกข์โศกโรคภัยทั้งใจกาย อันตรายนานาอย่าพบพาน ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรโชค ห่างหายโรคสุขกายใจผ่องใส โภคทรัพย์ลาภยศเกียรติก้องไกล เจ้าภาพเทียนปรารถนาสิ่งใดให้สมหวังทุกครั้งเทอญ